เดี๋ยวนี้ออกจากบ้านทีนึงเนี่ยหายใจไม่สุดเลย ทั้งฝุ่นและควันเยอะเหลือเกิน ยิ่งอากาศหน้าหนาวแบบเนี้ยฝุ่น PM 2.5 ยิ่งเยอะมาก ตัวผมเองนะครับต้องออกจากบ้านเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถประจำทาง หรือการผ่านถนนที่มีคนเยอะๆ บางทีก็ต้องไปทำงานแถวโรงงาน หรือพื้นที่ที่มีฝุ่นกับสารเคมีทุกวัน บอกเลยว่าจมูกกับปอดเนี่ยโดนเต็มๆเลยครับ จนผมได้มาเจอกับ Nasaleze PM Shield เป็นสเปรย์พ่นจมูกชนิดผง พ่นแค่1ครั้งแล้วรอแค่ 2 นาที เหมือนกับมีเกราะใสป้องกันและเคลือบจมูกครับ ช่วยดักจับฝุ่น PM 2.5 และมลพิษก่อนที่จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเรา เขามีส่วนผสมที่เรียบง่ายครับ เป็นผงเซลลูโลสกับผงเลมอน ไม่เหนอะหนะจมูก ใช้พ่นทั้งสองข้างครั้งละ 1-2 สเปรย์ครับ ใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กอายุ 18 เดือนขึ้นไป คนออกกำลังกาย คนที่ทำงานกลางแจ้ง หรือแม้แต่คุณแม่ตั้งครรภ์ก็ใช้ได้ครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับควันฝุ่นมลพิษทุกวันแบบผม ลองใช้ Nasaleze PM Shield สักครั้งก่อนออกจากบ้านเถอะ เสริมเกราะป้องกันทางเดินหายใจให้กับจมูกของเรากันครับ สนใจสั่งซื้อจิ้มที่พิกัดตะกร้าด้านหน้าได้เลยนะครับ ผมปักพิกัดให้เพื่อนๆแล้วครับ